เรื่องของความร่ำรวยเงินทองนี่ มันเป็นเรื่องแสลงใจนะครับพี่น้อง ใครบ้างล่ะครับที่ไม่อยากจะรวย ใครบ้างที่ไม่อยากจะสุขสบาย มันน่าแปลกใจไหมครับว่าทำไมคนบางคนทำมาหากินแทบตาย อาบเหงื่อต่างน้ำ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แต่ทำไมชีวิตมันยังย่ำอยู่กับที่ มีหนี้มีสินรุงรัง ผิดกับบางคนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เหมือนมีเทวดามาคอยอุ้มชู จะว่าเป็นเรื่องของวาสนาอย่างเดียวก็คงจะไม่ใช่ทั้งหมด พระโบราณท่านว่า ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน แต่ไอ้มานะตนนี่แหละครับ ที่มันต้องมีเคล็ดลับ มีครูบาอาจารย์คอยชี้แนะ ท่านเคยสังเกตไหมครับ ตามร้านค้าเก่าแก่ของเจ้าสัว หรือตามหน้าร้านของพ่อค้าแม่ขายที่ขายดิบขายดี จนนับเงินกันไม่ทัน หรือแม้กระทั่งในยันต์ผืนผ้าสีแดงๆ ที่เขาติดบูชากันไว้ในที่เก็บเงิน ท่านมักจะเห็นอักขระขอมสี่ตัวนี้ปรากฏอยู่เสมอ เขียนเรียงกันว่า นะ ชา ลี ติ เคยสงสัยกันไหมครับว่าสี่ตัวนี้มันคืออะไร มันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือที่เขียนขึ้นมาโก้ๆ เพื่อความขลังนะครับ แต่นี่คือรหัสลับที่โบราณอาจารย์ระดับปรมาจารย์ ท่านซ่อนกุญแจไขตู้เซฟสมบัติจักรพรรดิเอาไว้ เป็นมรดกทางปัญญาที่สืบทอดกันมากว่าพันปี ถ้าใครท่องแบบนกแก้วนกขุนทองไม่รู้ความหมาย ก็ได้แค่ความสบายใจ แต่ถ้าใครรู้แก่นแท้ของมัน แล้วเอาไปใช้จริง ชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทีเดียว จากคนไม่มีจะกินกลายเป็นเศรษฐีมั่งคั่งได้ มันมีพลังอำนาจลึกลับซ่อนอยู่ครับ วันนี้เราจะมาเปิดโปงความลับที่ซ่อนอยู่ในยันต์ที่ท่านเห็นจนชินตานี้กันครับ ว่าแท้จริงแล้วมันคือคาถาเรียกผี หรือเป็นวิชาเศรษฐศาสตร์ฉบับพุทธแท้ๆ กันแน่ ทำไมเกจิอาจารย์ดังๆ ทั่วฟ้าเมืองไทย ถึงต้องบรรจุคาถานี้ลงในวัตถุมงคลทุกรุ่น แล้วทำไมคนโบราณถึงเชื่อนักหนาว่า ถ้าใครมีหัวใจพระสีวลีสิงสถิตอยู่ในใจ คนนั้นจะไม่มีวันรู้จักคำว่าอดอยากปากแห้ง ไม่ว่าจะตกไปอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายแค่ไหน ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือค้ำจุงเสมอ เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป ไม่ใช่เรื่องงมงายไร้สาระ แต่มันคือศาสตร์แห่งความสำเร็จที่พิสูจน์ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปถอดรหัสกันทีละตัว เอาให้เห็นแจ้งเห็นจริงกันไปเลยว่า อักขระสี่ตัวนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตท่านได้อย่างไร ก่อนที่เราจะไปแกะรอยตัวอักษรศักดิ์สิทธิ์ เราต้องมารู้จักกับต้นตอของพลังงานนี้กันให้ลึกซึ้งเสียก่อนครับ พี่น้องครับ พระสีวลีเถระ ชื่อนี้ในวงการนักสร้างบารมีต้องรู้จักดี ท่านไม่ใช่พระเกจิที่นั่งเสกเป่ามนต์คาถาอยู่บนหอคอยงาช้าง แต่ท่านคือพระอรหันตสาวกองค์สำคัญในสมัยพุทธกาล ที่พระพุทธเจ้าสมณโคดมของเราทรงรับรองด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์เองว่า เป็นเอตทัคคะ หรือเป็นผู้ยอดเยี่ยมที่สุด ยิ่งกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีลาภมาก ลองนึกภาพตามนะครับ ในสมัยพุทธกาลนั้น มีพระอรหันต์มากมายดั่งเม็ดทรายในท้องมหาสมุทร หลายองค์เก่งเรื่องปัญญาเป็นเลิศ อย่างพระสารีบุตร หลายองค์เก่งเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศ อย่างพระโมคคัลลานะ แต่พอเป็นเรื่องปากท้อง เรื่องความอุดมสมบูรณ์ เรื่องข้าวปลาอาหาร ไม่มีใครเกิน พระสีวลีครับ ความมหัศจรรย์ของท่านมันอยู่ที่บุญญฤทธิ์หรือกระแสแห่งความดีงามที่ท่านสั่งสมมาข้ามภพข้ามชาติ มันกลายเป็นพลังงานดึงดูดที่รุนแรงมหาศาล ไม่ว่าท่านจะย่างกรายไปทิศทางไหน ต่อให้เป็นถิ่นทุรกันดารที่กันดารขนาดนกยังไม่บินผ่าน หรือเป็นป่าเสื่อมโทรมที่แห้งแล้งจนไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่เลย แต่พอพระสีวลีท่านก้าวเท้าเหยียบลงไปปุ๊บ ที่นั่นจะกลับกลายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำขึ้นมาทันที ผู้คนจะหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศนำจตุปัจจัยข้าวของเงินทองมาถวายแบบมืดฟ้ามัวดิน เทวดาอารักษ์ที่สิงสถิตอยู่แถวนั้นยังต้องเนรมิตอาหารทิพย์มาถวาย จนเกิดเป็นคำกล่าวขานกันในหมู่สงฆ์ว่า ที่ใดมีพระสีวลี ที่นั่นไม่มีวันอดอยาก แต่จุดที่น่าศรัทธาที่สุด และเป็นสิ่งที่คนอยากรวยต้องฟังไว้ให้ดีคือ ท่านไม่ได้มีความโลภในลาภสักการะเหล่านั้นเลย ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มักน้อย สันโดษ ถือธุดงค์เป็นวัตร แต่ลาภผลต่างหากที่มันวิ่งไล่ตามท่านไปทุกที่ สิ่งนี้มันสะท้อนให้เห็นสัจธรรมข้อหนึ่งครับว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก และพลังงานแห่งการให้ที่ท่านทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วน มันควบแน่นจนกลายเป็นกระแสพลังงานดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งครูบาอาจารย์รุ่นหลังได้จับเอากระแสพลังงานมหาศาลนี้ มาย่อส่วนลงเหลือเพียงหัวใจ4ห้อง เพื่อให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้ใช้เชื่อมต่อกับคลื่นความถี่แห่งความมั่งคั่งนี้ เอาละครับ มาเริ่มไขรหัสลับตัวแรกกันเลย กับอักขระตัวที่หนึ่งที่ชื่อว่านะ หลายท่านอาจจะนึกไปถึงคาถาอาคมทางคงกระพันชาตรี หนังเหนียวเคี้ยวไม่เข้า แต่ในทางสายแห่งความเจริญรุ่งเรืองและการทำมาหากินแล้ว ณตัวนี้ย่อมาจากคำว่า นอบน้อม หรือนะโม แปลว่าความอ่อนน้อมถ่อมตน การมีสัมมาคารวะ ท่านลองพิจารณาดูต้นไม้ใหญ่ ๆ ในป่านะครับ ต้นไหนที่กิ่งก้านแข็งทื่อ ยืนต้นตระหง่านท้าลมท้าแดด พอเจอลมพายุเข้าหน่อย ก็หักโค่นล้มคลืนลงมา แต่ต้นอ้อหรือต้นไผ่ที่รู้จักโอนอ่อนผ่อนตามแรงลม กลับยืนหยัดอยู่ได้รอดปลอดภัย คนเราก็เหมือนกันครับ คนที่จะเป็นเศรษฐี หรือคนที่จะมีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำจูง สิ่งแรกที่เขาต้องมีไม่ใช่ความเก่งกาจเหนือมนุษย์ ไม่ใช่ความฉลาดหลักแหลมโกงใครเขามากิน แต่คือเสน่ห์ และเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์พึงจะมีได้ ก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่แหละครับ พระสีวลี ท่านเป็นผู้ที่มีกิริยามารยาทงดงาม เป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดา เพราะท่านมีความนอบน้อมในจิตใจ ไม่ถือตัวว่าเป็นผู้วิเศษ ไม่เคยยกตนข่มท่าน การท่องบนคำว่านะในใจ มันคือการเตือนสติให้เราลดทิฏฐิมานะ ลดอีโก้ ลดตัวตนลง เมื่อเราทำตัวให้เล็ก เราจะอยู่ในจุดที่รองรับกระแสน้ำแห่งความเมตตาที่ไหลมาจากที่สูงได้ ไม่มีใครอยากหยิบยื่นโอกาส หรือโชคลาภให้กับคนที่แข็งกระด้าง จองหองพองขน หรือทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วหรอกครับ ดังนั้น นะ คือการปรับจูนคลื่นสมองและจิตใจของเราให้พร้อมเป็นผู้รับ เปิดประตูใจให้กว้างด้วยรอยยิ้ม ไหว้ และความอ่อนโยน หากท่านอยากค้าขายดี อยากเจรจาธุรกิจสำเร็จ ลองเริ่มด้วยนะดูสิครับ ลดหัวให้ต่ำลง ยกมือไหว้ให้สวยขึ้น พูดจาให้ไพเราะเสนาะหู แล้วท่านจะพบว่ากำแพงที่เคยขวางกั้นโอกาสต่างๆ จะพังทลายลงอย่างง่ายดาย นี่คือกุญแจดอกแรกที่คนอยากรวยต้องพกติดตัวไว้เสมอ เมื่อเราเปิดประตูใจด้วยความนอบน้อมแล้ว กุญแจดอกที่ 2 จะทำหน้าที่สตาร์ทเครื่องยนต์แห่งความสำเร็จให้พุ่งทะยานไปข้างหน้า นั่นคือตัว ชา อักขระตัวนี้ย่อมาจากคำว่า ชาลิกะ หรือขวนขวาย หมายถึงความวิริยะอุตสาหะ ความกระตือรือร้นที่ไม่หยุดนิ่ง หลายคนเข้าใจผิดอย่างมหันต์คิดว่าการบูชาพระสีวลี คือการจุดธูปแล้วนอนรอให้เงินหล่นมาจากฟ้า ถ้าคิดแบบนั้นผิดถนัดครับ และขัดแย้งกับหลักหัวใจพระสีวลีอย่างสิ้นเชิง ท่านดูพระสีวลีเป็นตัวอย่าง ท่านเป็นพระธุดงค์ ท่านจาริกเดินทางไปในป่าเขาเพื่อโปรดสัตว์ ท่านไม่ได้นั่งงอมืองอเท้าอยู่แต่ในกุฏิรอให้ชาวบ้านเอาข้าวมาป้อน คำว่าชา คือรหัสที่สั่งให้เราลุกขึ้นทำออกไปแสวงหา เพราะลาภผลจะเกิดขึ้นได้ ต้องมีเหตุปัจจัยรองรับ เราต้องสร้างเหตุแห่งการงาน ขยันในกิจที่ชอบ ศึกษาหาความรู้ในงานที่ทำ และไม่เกียจคร้าน ท่านนะ คือการเปิดประตู ชา ก็คือการก้าวเท้าเดินออกจากประตูไปหาโอกาส ลองสังเกตดูเจ้าสัวหรือคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนสิครับ ไม่มีใครคนไหนที่ขาดตัวชาหรือความขวนขวายนี้เลย พวกเขามักจะตื่นก่อน นอนทีหลัง หนักเอาเบาสู้ ไม่เกี่ยงงาน ไม่เลือกงาน ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย การท่องคาถาว่าชา จึงเป็นการปลุกพลังไฟในตัว เตือนสติว่า อย่านอนรอวาสนา แต่จงออกไปสร้างวาสนาด้วยสองมือของตัวเอง ความขยันที่ฉลาดและถูกทิศทาง คือแม่เหล็กดึงดูดความโชคดีที่ดีที่สุด ใครที่มีตัวชาอยู่ในใจ คนนั้นไม่มีวันอดตาย คนขยันไม่มีวันจน คำนี้ยังศักดิ์สิทธิ์เสมอ นี่คือกฎแห่งกรรมที่ตรงไปตรงมาที่สุดครับ เดินทางมาถึงตัวที่ 3 อักขระที่เป็นหัวใจสำคัญของคำว่ารวย และเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่ตกม้าตาย นั่นคือตัวลี ซึ่งย่อมาจากลาภะหรือลาภผลนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งคิดว่าท่องลีแล้วเงินจะงอกเงยขึ้นมาเอง ความหมายที่ลึกซึ้งของลีในทางธรรม ไม่ได้หมายถึงแค่การได้มา แต่มันหมายถึงการสละออก ฟังดูแล้วอาจจะงงว่าทำไมอยากได้ลาภถึงต้องสละออก เพราะตามกฎแห่งธรรมชาติและกฎแห่งกรรม ที่พระสีวลีท่านปฏิบัติมาตลอดสังสารวัฏคือ ยิ่งให้ยิ่งได้ การที่เราจะมีลาภผลไหลมาเทมา เราต้องรู้จักการเป็นผู้ให้เสียก่อน เปรียบเสมือนน้ำในบ่อ ถ้าเราตักออกไปแจกจ่าย น้ำใหม่ที่ใสสะอาดก็จะไหลเข้ามาเติมเต็ม แต่ถ้าเราปิดปากบ่อไว้ น้ำเก่าก็จะเน่าเสีย และน้ำใหม่ก็เข้ามาไม่ได้ พระสีวลีท่านเป็นเลิศด้านลาภ เพราะในอดีตชาติท่านเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ โดยไม่หวังผลตอบแทน จิตที่คิดจะให้นั้นเบาสบาย ส่วนจิตที่คิดจะเอานั้นหนักอึ้ง ดังนั้นรหัสตัวลีจึงเป็นเครื่องเตือนใจว่า วันนี้คุณได้เป็นผู้ให้แล้วหรือยัง คุณได้แบ่งปันสิ่งดีๆ ให้ผู้อื่นบ้างไหม การทำทาน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นการเปิดท่อส่งน้ำเลี้ยงแห่งโชคลาภให้ไหลเวียนมาหาเรา ถ้าเราตระหนี่ถี่เหนียว ก็เหมือนเราปิดก๊อกน้ำใส่ตัวเอง ลาภผลที่แท้จริงจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณได้สละความเห็นแก่ตัวออกไปจากใจ นี่คือกฎเหล็กแห่งความมั่งคั่งครับ ถ้าใจเราแคบ ลาภก็เข้าไม่ได้ แต่ถ้าใจเรากว้าง ลาภก็ไหลเข้ามาสะดวก เหมือนแม่น้ำสายใหญ่ที่รองรับน้ำจากทุกทิศทาง จงทำใจให้เหมือนแม่น้ำ อย่าทำใจให้เหมือนแก้วน้ำใบเล็กๆ
แล้วก็มาถึงกุญแจดอกสุดท้าย ที่จะล็อกความมั่งคั่งให้อยู่กับเราไปตลอดรอดฝั่ง ไม่ให้เงินทองมันรั่วไหลออกไป นั่นคือตัวติ ย่อมาจากคำว่า ทิติ แปลว่าการตั้งมั่น หรือการดำรงอยู่ หมายถึงสติที่คอยกำกับรักษาทรัพย์ หลายคนหาเงินเก่งมากครับ มีทั้งนะ มีทั้งชา มีทั้งลีครบสูตร หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ หยิบจับอะไรก็รวย แต่สุดท้ายก็รักษาไว้ไม่ได้ ล้มเหลว เป็นหนี้เป็นสิน หรือกลับไปจนเหมือนเดิม เพราะขาดตัวตินี่แหละครับ ตัวติคือสติปัญญาในการบริหารจัดการ การรู้จักเก็บออม การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่สุรุ่ยสุร่าย และที่สำคัญที่สุดคือ การตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ทรัพย์ที่ได้มาด้วยความสุจริต และถูกรักษาด้วยสติ จะเป็นทรัพย์ที่เย็น เป็นทรัพย์ที่นำมาซึ่งความสุข ความร่มเย็นในครอบครัว
แต่ทรัพย์ที่ได้มาโดยมิชอบ หรือใช้จ่ายด้วยความประมาท ย่อมวิบัติหายนะไปในที่สุด เหมือนไฟไหม้ฟาง วูดเดียวก็ดับ พระสีวลีท่านเป็นพระอรหันต์จิตของท่านตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ท่านจึงไม่หลงระเริงในลาภสักการะมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามา ท่านพิจารณาเพียงเพื่อยังชีพ และเพื่องานพระศาสนา รหัสติจึงสอนให้เรารู้จักคำว่าพอ และรักษา เพื่อให้ความรวยนั้นมั่นคงและยั่งยืน ไม่ใช่รวยวูบวาบแล้วก็ดับไป ครบทั้ง 4 ตัวแล้วนะครับ นะ ชา ลี ติ วงจรแห่งความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบที่คนโบราณท่านวางรากฐานไว้ให้ เป็นคาถาที่สอนให้คนเป็นคนดี ไม่ใช่แค่สอนให้งมงายครับ
เพื่อให้เห็นภาพความมหัศจรรย์ของบุญญฤทธิ์ที่เป็นที่มาของความเชื่อเรื่องพระสีวลีให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ผมมีเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกเรื่องหนึ่งที่ยืนยันถึงอานุภาพนี้ได้อย่างน่าขนลุก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพุทธประสงค์จะเสด็จไปเยี่ยมพระเรวตะ น้องชายของพระสารีบุตร ที่บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าไม้ตะเคียนอันลึกและทุรกันดารมาก หนทางที่จะไปนั้นมีสองทางให้เลือก ทางแรกเป็นทางอ้อม ปลอดภัย มีหมู่บ้านคน สะดวกสบายเรื่องอาหารการกิน แต่ต้องใช้เวลาเดินทางนานและเสียเวลามาก ส่วนทางที่สองเป็นทางลัด ต้องผ่านป่าดงดิบระยะทางไกลถึง 30 โยชน์ ซึ่งขึ้นชื่อลือชาว่าเป็นแดนอาถรรพ์ มีแต่อมนุษย์และภูตผีปีศาจดุร้าย ไม่มีบ้านคนแม้แต่หลังเดียว การจะนำพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวนถึง 30,000 รูปไปในเส้นทางนั้น เสี่ยงต่อการอดตายอย่างยิ่ง เพราะจะไปบิณฑบาตที่ไหน ใครจะใส่บาตรในป่าดงดิบแบบนั้น พระอานนท์พุทธอุปถากจึงทูลถามพระพุทธเจ้าด้วยความเป็นห่วงว่าจะทรงเลือกเสด็จทางไหน
เชื่อไหมครับว่า พระพุทธองค์ตรัสถามกลับคำเดียวสั้นๆว่า ดูก่อนอานนท์สีวลีได้มากับเราหรือไม่ พระอานนท์ทูลตอบว่า พระสีวลีมาด้วยพระเจ้าข้า พระพุทธองค์จึงตัดสินพระทัยทันทีว่า ถ้าอย่างนั้นเราไปทางลัดเถิด ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหาร และสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นดั่งปาฏิหาริย์ ตลอดระยะทางกันดารในป่าลึกลับนั้น เหล่าเทวดา รุกขเทวดาที่สถิตอยู่ในป่า ต่างพากันเนรมิตศาลาที่พัก และนำอาหารทิพย์มาถวายพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์ทั้ง 30,000 รูป อย่างอุดมสมบูรณ์แบบเหลือเฟือ ยิ่งกว่าเดินอยู่ในเมืองหลวงเสียอีก ไม่มีการอดอยากเลยแม้แต่มื้อเดียว
นี่คืออานุภาพบุญของพระสีวลีที่แผ่ไพศาล ขนาดที่ว่าพระพุทธเจ้าเองยังทรงวางพระทัยและใช้บุญของพระสีวลีมาเลี้ยงดูหมู่สงฆ์ นี่คือเครื่องยืนยันว่า บุญบารมีนั้นมีจริงและส่งผลจริงครับ
เราจะเห็นแล้วว่า นะชาลีติ ไม่ใช่เวทมนต์เสกเงินเสกทอง แต่มันคือกุศโลบายเตือนใจในการดำเนินชีวิตของผู้ที่ต้องการความเจริญรุ่งเรือง การสวดท่องคาถานี้คือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราซ้ำๆย้ำๆให้มันซึมเข้าไปในสายเลือด เมื่อเราท่องนะ ให้เรานึกถึงใบหน้าที่ยิ้มแย้ม การพูดจาไพเราะ และความอ่อนน้อมถ่อมตน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราให้น่ารักน่าเอ็นดู เมื่อเราท่องชา ให้เรานึกถึงงานที่ต้องทำ ความขยันที่จะลุกขึ้นสู้ ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่นอนตื่นสาย เมื่อเราท่องลี ให้เรานึกถึงการแบ่งปัน การหยอดตู้บริจาค หรือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตามกำลัง ลดความตระหนี่ในใจ และเมื่อเราท่องติ ให้เรานึกถึงการตรวจสอบบัญชี การเก็บออม และการมีสติในการใช้เงิน ไม่หน้าใหญ่ใจโต หากคุณทำได้ครบวงจรนี้ นะชาลีติ จะกลายเป็นวงล้อแห่งความมั่งคั่ง ที่หมุนพาชีวิตคุณขึ้นสู่ที่สูง พระอาจารย์หลายท่านจึงมักสอนว่า สวดปากเปล่าก็ได้แค่ลมปาก แต่ถ้าสวดด้วยการกระทำ ผลลัพธ์จะมหัศจรรย์ทันตาเห็น ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร บ้านเมืองจะเป็นแบบไหน คนที่มีหัวใจพระสีวลีสิงสถิตอยู่ จะไม่มีวันอับจนหนทาง เพราะเขามีทั้งเสน่ห์ ความขยัน การให้ และสติปัญญา ครบเครื่องเรื่องความรวย มันเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตที่พิสูจน์ได้ด้วยการลงมือทำครับพี่น้อง ลองเอาไปทำดูนะครับ รับรองว่าชีวิตเปลี่ยนแน่นอน
มาถึงตรงนี้พี่น้องคงได้เห็นกันชัดเจนแล้วนะครับว่า นะชาลีติ คือหลักการบริหารชีวิตชั้นยอด ที่ประกอบด้วยความอ่อนน้อม ความขยัน การแบ่งปัน และความหนักแน่นมั่นคง และได้ประจักษ์กับเรื่องราวปาฏิหาริย์กลางป่าใหญ่ ที่ยืนยันความศักดิ์สิทธิ์แห่งบุญบารมีของพระสีวลี ข้อคิดสำคัญที่ผมอยากฝากไว้ทิ้งท้ายในวันนี้ก็คือ คาถาที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่ที่ปลายลิ้น แต่อยู่ที่การกระทำ พระสีวลีท่านไม่ได้รวยเพราะท่านขอ แต่ท่านรวยเพราะท่านทำ ท่านสร้างเหตุแห่งการให้มาอย่างยิ่งใหญ่ ผลลัพธ์จึงยิ่งใหญ่ตาม แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องราวความยิ่งใหญ่ของพระสีวลีไม่ได้เริ่มต้นที่การเป็นพระอรหันต์ผู้สุขสบายในชาตินี้ ท่านเคยสงสัยไหมครับว่า ต้องทำบุญด้วยอะไร ถึงจะมีลาภมากขนาดนี้ และรู้หรือไม่ว่ากว่าจะเป็นผู้ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ท่านต้องแลกมาด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัสยิ่งกว่าใครในโลก ท่านต้องอยู่ในครรภ์มารดานานถึง 7 ปี 7 เดือน 7 วัน มืดมิดและยาวนานยิ่งกว่าใครในโลก อะไรคือสาเหตุที่ท่านต้องมารับกรรมหนักขนาดนั้น และแค่รวงผึ้งกับนมส้มเพียงมื้อเดียว เปลี่ยนชายชาวบ้านธรรมดา ให้กลายเป็นมหาเศรษฐี ผู้ชนะพระราชาข้ามภพข้ามชาติได้อย่างไร เรื่องราวกว่าจะเป็นพระสีวลี การเดินทางข้ามกาลเวลาของจิตวิญญาณที่เข้มข้นดุจนิยาย จะถูกเปิดเผยในตอนหน้า ห้ามพลาดนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเจริญด้วย นะชาลีติ โชคดีมีชัยกันทุกคนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปที่เนื้อหาดี ฟังสนุก และได้ปรับจิตใจให้เป็นบุญเป็นกุศลแบบนี้ สามารถร่วมสนับสนุนช่องไทม์ธรรมได้ง่ายๆ เพียงแค่ท่านกดติดตาม ดูโฆษณาแบบไม่กดข้าม หรือส่ง Super Thanks เพียงเท่านี้ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องไทม์ธรรมแล้วครับ ขออานิสงส์ผลบุญจงส่งผลให้ทุกท่านเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ